สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ค่ะ หิมะกำลังโปรยก็มาถ่ายหิมะให้เบิ่ง
ไม่สนทางจริง จะถือให้มันหนักทำไม
เออว่ะโอ้ย ก็ยังว่าอยู่เอาผูกปากมันไว้ จะได้ไม่หก พากันมาซื้อของ หิมะโปรยตลอดเลย มาถ่ายให้เบิ่งค่ะ หลังจากที่มันละลายไป สองสามสามวันแล้ว วันนี้ก็คือวันแรกที่มันตก เลยบอกให้ผูกคู่กับไอ้นี่ ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
ก็ถอดออกก็ได้เพราะ มันยาก
แขวนอย่างนี้ดีกว่า แขวนอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะแขวนยังไง หูนี้เอาไว้ข้างนี้ อีกหูนึงเอาไว้ข้างนู้น นาน เห็นไหม
ไป มาที่ ไป
ไป
อยากเล่นเกมจบ ที่มันรถไฟปะ
ดินแดนหิมะ เมืองของดิสนีย์แลนด์ <laughs> เมืองของดิสนีย์แลนด์
ได้แล้ว
<laughs> ขาวไปหมด
ไป น้ำฝนไปทางไหน
ไปทาง
นี่นี่ออกทางนี้มันจะได้ถลายลงด้วยมันง่ายดี
อ่ะ มันเป็นทางรถอ่ะ รถถลายได้เหรอแม็ก
นี่มันเป็นทางเดิน
อ้าวเหรอ โอเค
แล้วมันก็จะมีทางรถไม่ก็ต้องสไลด์ทางรถ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่ไปแบบ
เออ เราต้องไปฝั่งนู้น เพราะว่าข้างขวา
เพราะตรงนี้ก็ไปได้
อ่า โอเค โอเค
นี่มันก็ทาง ทางไหนหิมะเยอะกว่านะ
ทางนี้แหละ
แล้วก็ไม่เยอะ
ถ่ายรูป
น้าฝนไปฝั่งนู้นเถอะน้าขอไปฝั่งนี้
อ่า โอเค นะว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ตรงนี้มันเป็นทางรถไฟ
อ่า โอเค ไปไป ยางตากหิมะด้วยพี่น้อง โปรยตลอดทางเลยจ้ะ
รู้สึกว่าทำไมมัน ทำไมมันไม่มีหิมะ หิมะเลย
<laughs> มันเพิ่งตกเนาะ ถ้ามันตกทั้งคืนก็จะเยอะกว่านี้อีก แต่มันเพิ่งตกช่วงที่เราพากันออกมา
ไปละ ไปไว้ ไปทางนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย
ระวังรถนะ แม็กนะว่าขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวรถมาเราผิดนะ ไม่เหมือนเมืองไทยเด้อ
ก็มันไปยากเนี่ย
ก็เดินเอาไง เดินเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวตรงนู้นไม่ลงถนนเพราะมันเป็นได้
เออ
ตรงนี้ มันเป็น มันไปได้ เพราะยายคนนั้นไม่เคยเห็นยายคนนั้นแค่ลงถนนเลย
เออ
เพราะมันไม่มีน้ำแข็งลง ไปลงข้างล่างแล้ว เราไม่มีปลอกใส่ไว้มีดเฉยๆไม่งั้นมันก็ไปได้แล้ว
สวยดีถ่ายรูป
ว่า ว่าค่ะ
มันไม่ลื่นเลยเหรอ ไหนลองสิ เดี๋ยวน่าจะไอ้นั่นให้ อ๋อ
ที่ถึงอยากลง เพราะมัน
ทางนู้นน่ะหิมะเยอะหน่อย มาเที่ยว มาเที่ยวนอกเมืองพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาส ปกติ จะอยู่กันกับครอบครัวแต่ แต่ปีนี้บ่ได้จัดค่ะ ระวังรถนะ เออ ระวังรถ <laughs> ปีนี้บ่ได้จัดคริสต์มาสค่ะ ก็เลยมาเที่ยว เล่นบ้านหมู่ แม่แม่แม่อันแม่สามีข่อยแม่อ้วนอะนะ เลามัก เฮ็ดงานในช่วงวันหยุดเทศกาลวันหยุดนู่นนี่นั่นนะเลามักเฮ็ด เพราะว่าหัวหน้าเขาก็ให้งานช่วงนี้ เพราะว่ามันได้ มันได้ค่าแรงดีกว่าวันธรรมดา ยามเขาหยุดกันเราก็บ่หยุดจั่งซี้นะ อันนี้รถนอน ต่อพ่วงกับรถ
เห็นไหมก็บอกแล้วพอมันลงมาเจอหินปุ๊บไปไม่ได้เลย
ไปไม่ได้เลย
เมื่อกี้สไลด์ลงมาอย่างดี
<laughs> เงียบเหงา บ่คือเมืองไทยเฮาดอก เมืองไทยเฮายังเสียงดัง ยังมีคนย่างผ่านหน้าบ้านกับคนเอิ้นกินข้าวกินนู่นกินนี่เนาะ ยิ้มใส่กัน
โอ้ย ไปดีกว่า อยากไป
บ้านเราหลังไหนนะลืมแล้วเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
ฝันเล่ามาทางไหน
<laughs> เจอหมาเห่า <laughs>
แม่โทรตาม ฮัลโหล เปิดกำลังจะถึง เก็บมา อ๋อแม่จะมาออกมาทำอะไร
หนาวจะเข้าบ้านแล้วบอกแม่
แม่จะออกมาซื้ออะไรของลูก
โอ้ยน้าไม่เดินไปแล้วเด้อ หนาว
หนาวตรงไหน
แม็กไม่หนาวแม็กก็ไป แล้วแม่ออกมาไงเดินมาเหรอ แม่เดินมาเหรอ ไม่ยอมออกมาพร้อมกัน <laughs> เครื่องทุ่นแรง <laughs> น้าใส่กางเกงมาตูชั้นเดียว ถึงหนาว <laughs> มีหยังหรอพี่น้องก็มีแค่นี้แหละค่ะ หิมะยาวไปพูน เงียบเหงา <laughs> หนาวมือไปกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกทุกคนเด้อค่ะเด้อ มีความสุขกันหลายๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า สิเฮ็ดหยังก็คิดหน้าคิดหลังเนาะพี่น้องเนาะอืม สิ่งที่เฮ็ดผิดไปแล้วมันแก้ไขได้ แต่ว่าคนจะจดจำในสิ่งที่เฮาเฮ็ดผิด มันสิ เหมือนกับแก้วมันร้าวนะคะ พี่น้อง ร้าวแล้วมันก็บ่มีทางที่จะต่อให้มันสนิทได้คือเก่านะคะ เข้าใจความหมายเนาะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ที่รับชมกันแค่นี้เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ <laughs>